สวัสดีครับ สวัสดี FC บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามกันครับ คลิปวิเคราะห์จามฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก FM 99 นะครับ เจอกันในช่องนี้นะครูฟุตบอลกับผมแชมป์ FM 99 แล้วก็ PPTV HD ช่อง 36 นะครับ ก็ ฟังติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ มาในมุมของค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับ ก็เกมในวันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ ผมเลือก FA ครับ1คู่ ต้องจำว่าทีมรักตัวเองแล้วกันนะ แต่หมดสภาพนักศึกษาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือสเปอร์นะครับสเปอร์จะบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าครับ และน่าจะเป็นอีกหนึ่งถ้วยที่สเปอร์จะอาจจะต้องโบกมือลาไป เพราะว่ามันติดมากันกับเกมที่โดนลิเวอร์พูลอัดหนักเลย ในลีกคัพรอบรอง แล้วก็คุณภาพตัวผู้เล่นมันยังมีอยู่แค่นั้นด้วยนะครับ มันไม่น่าจะไหว ส่วนอีกคู่หนึ่งก็ยังมองว่า งานถนัดของบุนเดสลีกาแล้วกันก็คือไลป์ซิกไม่น่าพลาดแต้ม ไม่น่าพลาด3แต้มกับซังเปาลีนะครับ เดี๋ยวไล่เรียงกันในคลิปนี้แล้วกันนะครับทุกท่านติดตามกันอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ากลุ่มทีมงานบอลวันนี้ผ่านทางไลน์แอดนะครับที่ @gm33 นะครับ ก็แอดไลน์เข้ามานะครับ ทีมงานเราทั้งสถิติข้อมูลความเคลื่อนไหว ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ก็เป็นข้อมูลสำหรับการติดตามการเชียร์ฟุตบอลแล้วกันนะครับ ก็แอดไลน์มานะที่ @gm33 นะครับอ่ะวิลล่าสเปอร์นะครับสเปอร์เป๋มาเละอยู่แล้วนะครับวิลล่า สุดสัปดาห์ก่อนนู้นแพ้วูฟ 0-2 แล้วก็ยังไม่ได้เล่น เกมอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นได้พักมาเต็มๆ แล้วก็คุณภาพผู้เล่นก็เอาล่ะ โอเค มีปอล ตอเรส แมทธิวแคชไทรอนมิงที่เจ็บเนาะโอลิวัตกินนะครับ แต่ก็ตัวตรงของวัตกินเนี่ยก็มาใช้ตอนเย็นมาเล่นได้เลยนะครับ และตัวสนับสนุนก็มีทั้งมอร์แกนโรเจอร์นะครับ จาคอบแรมซี่นะครับ มาโกอาเซนซิโอย้ายมานี่แล้วว่ะโอ้โหตัวมันจะดีกันไปเรื่อยเลยนะ แล้วก็ตัวตัดเกมเป็นอามาดูโอนาน่ากับยูริเตเลมองของดีอยู่แล้วนะครับสเปอร์เองตัวเจ็บ มันเกิน 15 คนครับไม่รู้จะเอ่ยชื่อยังไงมันเยอะไป ข้างหลังมันเลือกต้องเลือกตัวใหม่เควินดันโชลงเลยนะครับ อาจจะจับคู่กับไอ้เจ้าอาร์ซี่เกรนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นเบนเดวิสนะครับ ตรงกลางมีลูคัสเบิร์กวาลนะครับมีคูลูเชฟกี้ตัวลุกอาจจะต้องใส่มาทิสเตลนะครับ ไอ้เจ้านี่ไปไหนอ่ะมันต้องลงดิมาทิสเตลซงฮึนมินแล้วก็อีกคนนึงควรจะต้องเป็นริชาริสัน นะครับดีที่สุดก็น่าจะประมาณนี้แต่ไม่น่ารอดครับบุกมาเยือนวิลล่าปาร์คด้วยสเปอร์ไม่ไหวครับดูแล้ว จะเป็นแอสตันวิลล่าที่เป็นฝ่ายเอาชนะสเปอร์แล้วก็ผ่านเข้ารอบต่อไปได้ลุ้นสกอร์ที่2ของวิลล่าได้เลยด้วยซ้ำไปนะครับ ไม่คาดหวังอะไรแล้วสเปอร์ส่วนไลซิกนะครับเจอกับซังเปาลีในบุนเดสลีกา ไลซิกเล่นในบ้านดุดันอยู่แล้วครับเกมรุกดูดีขอแค่4ตัวนี้ลงครับเดี๋ยวผมเช็คให้ อยู่กันครบครับทั้ง อันโตนิโอนูซ่านะครับชาบิซิมงเบนจามินเซโกแล้วก็ลูอิสโอเพนดา4ตัวลุกตัวนี้เรียกว่าจัดจ้านสุดๆจริงๆนะครับโดยมีตัวตัดเกมก็ทั้งนิโคลัสไซวาลอัมดูไอดาร่าหรือว่าเควินแคมเพิลใครก็ได้ที่จะลงเล่นนะครับสบายๆเลย ซังเปาลีนะครับโดดเด่น3ตัวหน้าครับเป็นโฟลยาน กับทางด้านของอ๋อมันเจ็บไปมอร์แกนกิลาโวกีเจ็บไปยังดีนะ ก็เลยผลงาน ตกลงไปนะก็คือจริงๆมีอโฟรยานยืนริมเส้นกับกิลาโบกีแล้วก็หน้าเป้าเป็นเอเกนสไตน์นะครับซึ่งพอเจ้ากิลาโบกีเจ็บไปตัวที่ลงตอนนี้เป็นโนอาไวท์เฮาส์ก็ยังไม่จี๊ดเท่าแล้วกันนะครับไม่งั้นนะ3ตัวบนเนี่ยคือทีเด็ดของซังเปาลีนะครับส่วนเกมรับยังไม่ดีครับไม่ได้มีอะไรนะครับ มีทางด้านของเออร์ไวยืนตัดเกมกับเจมส์แซนก็ ยังไม่เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วไม่น่ารอดครับบุกมาเยือนถึงบ้านของ ไลซิกนะครับ1สกอร์สำหรับ3คะแนนไม่น่ายากครับแล้วก็ลุ้นสกอร์ที่2ของไลซิกมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากกว่านะครับไลซิกจะชนะซังโพลี2สกอร์ขึ้นไปนะครับนั่นคือคลิปวิเคราะห์จากฟุตบอล ที่ลงเตะในค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ